สวัสดีครับผมชื่อนายพัชรนัย ครบศรครับเลขที่19ครับวันนี้ผมจะมา ต่อวงจรควบคุมหลายตำแหน่งแบบขนานครับ
รีเลกูเลเตอร์
ลม ผ่าน
รีเลกูเลเตอร์
ลมเข้า regulator
มาที่
ผ่านมาที่
จุดขยาย
จุดจ่ายลม ออกขั้ว
เอ่อ
P4 ครับ มาที่
ข้อต่อร่วม
เข้าต่อร่วม ออกจากข้อต่อร่วม
ไปที่
มาที่ขั้ว P ของปุ่มกดแบบง่ายกับด้วยสปริงครับ
มา ก็อีกอันหนึ่ง
แล้วก็
ข้อต่อร่วม
ข้อต่อร่วมครับ
อัน
แล้วก็เข้าข้อต่อร่วมอันที่สองครับ
มา
ออกจากข้อต่อร่วม มาที่ ขั้ว P ของ
ปุ่มกดแบบง่าย
ปุ่มกดแบบง่ายกับตัวสปริงครับ
กูก็ลืมแล้วเหมือนกัน
ออกจากจุดต่อร่วม
ปุ่มกด
มาที่
ขั้ว5/2เข้าที่วาล์ว P 5/2
เข้าขั้ว วาล์ว P
5/2
5/2ครับปุ่มลูก
แล้วก็ออกจาก ขั้ว A
ออกจากขั้ว A ของปุ่มกดแบบง่ายครับมาที่
ปุ่มกดแบบง่าย มัว
ขั้ว X ของลิ้นกันกลับครับ
อันนี้ด้วย
แล้วก็ออกจากขั้ว A ของลิ้นของปุ่มกดแบบง่ายอันที่สองครับมาที่ขั้ว
Y Y
Y ของลิ้นกันกลับครับ
ออกมาที่ขั้ว A
ออกมาที่ขั้ว A ของลิ้นกันกลับครับไปที่
ขั้ว Z
ขั้ว Z ของ
5/2
5/2ครับ
ออกจากขั้ว A 5/2
ออกจากขั้ว A 5/2ครับไปที่ขั้ว
ไปที่ วาล์ว
วาล์วที่1ของลูกสูบครับ
แล้วก็ออกจากขั้ว B
ออกจากขั้ว B ของ 5/2ครับมาที่
วาล์วขั้วที่สอง
ขั้วที่2ของกระบอกสูบครับ
ไอ้วงจรห้า วงจรห้าจำได้ปะ
เสียบเน้นๆ
จำไม่ได้หรอลืมง่ายซะด้วย